ครับ วันนี้สำหรับตัว Bitcoin นะ ก็ทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วที่ 3553548 นะ ตอนนี้ราคาตอนนี้น่าจะสูงที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ในรอบขาขึ้นครั้งนี้แหละ สูงที่สุดแล้ว ทะลุ new high ใหม่แล้วนะสำหรับ Bitcoin เดี๋ยวดูราคา อ๋อ พอร์ตก็ขึ้นมาเป็น2.6 ล้านนะ แต่ยังไม่ถึง2.7 ล้านอ่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่วันนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องของราคาเหรียญที่ขึ้นหรอก วันนี้เราสนใจในเรื่องของการว่าจะทำภารกิจของเรามากกว่านะ เนี่ย asset เนี่ยทำภารกิจก็คือว่า เนี่ย ดอกเบี้ยต่อวันน่ะ มันเหลือ 245 บาทนะ ซึ่งน้อยมากเลย มันต้องให้กลายเป็น 300 ขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย น้อยๆอย่างเงี้ยดูแล้วไม่มีความสุขเลย ต้องให้เกิน 300 อ่ะ เกินค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ เนี่ย วิธีการทำก็คือง่ายๆ เหรียญที่เป็น flexible เห็นไหม ดอกเบี้ยมันน้อยไง เหรียญ flexible เนี่ย ก็ต้องถอดออกมาก่อนเลย redeem ก่อน redeem max confirm แล้วก็ go to wallet ใช่ไหมมาแล้วนี่ไงโห300,000กว่าเลยเหรอ นี่น่าทำไมดอกเบี้ยมันน้อยเพราะเนี่ย300,000กว่านะที่ไม่ได้ที่ได้ดอกเบี้ยที่แบบไม่ได้ฝากเป็นแบบ locking stake นะ locking stake มันจะได้ดอกเบี้ยที่เยอะไง ถ้า flexible ถ้าเป็นฝากดอกเบี้ยแบบธรรมดามันได้นิดเดียวเอง เห็นป่ะ flexible ได้ 0.5 ถ้าเกิดฝาก 120 วันน่ะจะ locking อ่ะ 120 วันอ่ะได้ 88%กว่าเลยฝากไปเลย เพราะเราคงจะถือยาวดูแล้ว ถือยาวไว้ก่อน คอมเมนต์ เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งแล้วนะ วันนี้คือจะเน้น วันนี้ไม่วันนี้ง่วงด้วยเพิ่งตื่นอ่ะเพิ่งตื่นเผลอหลับไปเพิ่งตื่นตี 1:30อ่ะ ก็เดี๋ยวทำการแป๊บนึงนะบิตคอยเอ้าทำไมเหรียญมันยังไม่ staking วะแป๊บนึงนะอ๋อมันยังไม่ staking นี่นะแป๊บนึงอ๋อ มันเต็มแล้วนี่ไง เต็มแล้วต้องฝากแบบ คือมันมีจำกัดไง ฝากได้ไม่เต็มที่อ่ะ เพราะว่ามันเต็มแล้ว ก็ต้องไปฝาก 90 วัน บางทีเหรียญมันก็เต็มนะ เห็นปะมาถึง staking quota นี่แสดงว่าเหรียญเราเต็มแล้ว ฝากเขาให้โควต้าฝากได้แค่เนี้ย ได้กี่เหรียญจำไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาฝาก 90 วันแทน ต้องเช็คดีๆนะ Go to wallet เรียบร้อย นี่น่าจะเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ RVAC RVAC นี่ก็เยอะอยู่นะ RVAC เหรียญเยอะอยู่นะ มูลค่ามันเยอะอยู่นะที่เป็นที่ โอเค redeem เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูใน spot มายัง มาแล้วนี่ไง แล้วก็ทำการฝาก 8.5% เหมือนกันเลย <laughs> น่าจะ ไอ RVAC นี่น่าจะได้ฝากได้หมดนะ เพราะว่าโควต้ามันน่าจะได้อยู่เยอะเลย Go to wallet นี่ RVAC ได้แล้วก็ Rose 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 ยังไม่ต้องดีกว่า Rose รอก่อน Rose ยังไม่ต้อง Matic อะไรเนี่ย Matic นี่ก็ อ่ะ redeem ด้วยกัน หลักๆก็คือจะมีโซเหรียญโซนี่แหละ ที่ทำให้ดอกเบี้ยมันลดลงเพราะว่ามันต้องหลายแสนอะ แล้วมันไม่ได้ฝากเป็น locking stake อะมันก็จะดอกเบี้ยก็จะลดลงไปไง เออหลักๆก็น่าจะเป็นสาเหตุจากโซเนี่ยที่ทำให้ดอกเบี้ยต่อวันลดลงอ่ะ อันนี้ก็10,000กว่าบาท ดอกเบี้ยหมื่นหมายถึงว่าเงินต้น10,000กว่าบาท อุ๊ย กดผิดอีกแล้ว <laughs> ชอบกดผิดถูกๆเออ อ๋ออันนี้ฝากได้5%นะรู้สึก โหแค่ฝากดอกเบี้ยนี่ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะที่ทำอยู่ประจำนะ เป็นภารกิจหนึ่งอะ ที่ทำอยู่ประจำอะอันนี้ ADA นี่ก็ต้องฝากนะ ADA เนี่ยโอ้โห ลืมได้ไง ADA redeem ก่อนเลย เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำทุกวันไม่ทำทุกวันทำทุกครั้งที่ ถ้าสังเกตเมื่อไหร่อ่ะ ดอกเบี้ยลดลงเมื่อไหร่ก็ต้องมีอะไรแปลกแล้วเนี่ยต้องรีบมาทำแล้ว ต้องมารีบมาฝากแล้ว กินดอกเบี้ย อ๋อ ADA ดอกเบี้ยได้นิดเดียวเองนะ ได้น้อย ได้น้อยกว่าตัวอื่น แต่ก็ต้องฝาก เรียบร้อย ADA ต่อไปก็ NEAR NEAR ไม่มี ดอท ดอทก็ไม่มีอะไรให้ทำ อะตอมเก็บไว้ก่อน ที่เหลือมันก็อาจจะไม่ได้มีความสำคัญแล้ว นิดๆหน่อยๆ โอเคทำแค่นี้แหละ ก็สรุปว่า <coughs> คืนนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะ ถึงเหรียญจะขึ้นอ่ะ แต่เรายังไม่ได้สนใจอ่ะ ขึ้นเยอะนะ แต่เรายังไม่ได้สนใจอ่ะ ไว้รอก่อน เพราะว่าเราสนใจภารกิจที่เราต้องทำก็คือว่า เพิ่มอัตราดอกเบี้ย ที่ได้รับต่อวัน ให้มันเกินต่ำคือมันต้องเกินสัก300ต้องประมาณสัก300ขึ้นไปอ่ะ350นะตอนนี้กำลังดี ถ้า200กว่าเนี่ยก็คือน้อยไป เนี่ยแหละภารกิจของเรา ส่วนเหรียญขึ้นก็ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อนนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ตกใจมากอ่ะ เพราะยังไม่ถึง2.7 ล้านถ้า2.7 ล้านโอเคเลขสวยหน่อยก็จะถ่ายรูปลง นี่แหละ แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเราคิดว่ามันต้องไปได้อยู่แล้วอ่ะ2.7 ล้าน2.8 ล้าน2.9 ล้านอย่างเงี้ย มันต้องผ่านอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันจะไปเป็น10 ล้านมันก็ต้องผ่านอ่ะ ไว้2.7 ล้านค่อยมาว่ากัน แค่นี้แหละ ตัดคลิปก่อน ภารกิจทำสำเร็จแล้ว